ฉันทำงานอยู่ที่ศูนย์รับเลี้ยงเด็ก และเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน ฉันดูแลเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและชั้นอนุบาลกว่าสิบคนในสนามเด็กเล่นข้างนอก ในกลุ่มเด็กๆมีเด็กพิเศษคนหนึ่ง แม้ว่าจะยังไม่ได้วินิจฉัยอย่างเป็นจริงเป็นจัง แต่ก็คิดว่ามีอาการทางออทิซึมแน่ๆ เด็กคนอื่นๆก็เล่นกันอย่างดี ดูแลเอาใจใส่เขาอย่างดีเลยล่ะ ไม่มีการกลั่นแกล้งกันเลย จนกระทั่งในวันหนึ่ง กลุ่มของเรามีสมาชิกคนใหม่ เป็นเจ้าเด็กตัวร้ายในร่างของเด็กหญิงที่มีความสุขกับการกลั่นแกล้งเหยื่อผู้อ่อนแอคนอื่นๆ เรากำลังเล่นกันอยู่ข้างนอก และแล้วเจ้าวัยร้ายตัวน้อยก็เริ่มกลั่นแกล้งเกลนเด็กพิเศษผู้ตกเป็นเหยื่อ เธอตามก่อกวนเขาไปทั่ว ยั่วยุให้โมโหและทุบตีเขา แม้ว่าฉันจะพยายามแยกเด็กทั้งสองออกจากกันแล้ว ให้เธอนั่งแยกออกไปจากกลุ่มเด็กๆคนอื่นก็แล้ว หรือขึ้นเสียงใส่ก็แล้ว แต่เธอก็รอจนกว่าฉันจะเบี่ยงเบนความสนใจไปหาเด็กคนอื่นๆ พอฉันหันไปทางอื่น เธอก็ฉวยโอกาสริเริ่มแผนการร้ายในการก่อกวนเกลนผู้น่าสงสาร ซึ่งในตอนนี้ได้ถูกครอบงำด้วยความวิตกกังวล และมีอาการที่ไม่ปกติ เตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่ภาวะทำลายล้าง ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเขาไม่สามารถควบคุมตนเองได้ ฉันกอดและปลอบประโลมเขาจนใจเย็นลง และสามารถกลับไปเล่นกับลูกบอลของเขาได้อย่างสนุกสนานอีกครั้ง ฉันตามไปหยุดเด็กชายอีกสองคนที่กำลังเล่นซน เอาจักรยานมาชนใส่กันอยู่ และเมื่อฉันหันกลับมา ก็เห็นว่าแม่หนูจอมวายร้ายของเรากำลังกลั่นแกล้งเกลนอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้ต้องทำให้เขาหมดความอดทนแน่ๆ ฉันเองก็กำลังหมดความอดทนกับยายหนูน้อยคนนี้ แต่แล้วก็มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าเดฟ ได้ตะโกนจากอีกฟากหนึ่งของสนามเด็กเล่นไปยังหนูน้อยตัวร้ายคนนี้ว่า อย่ามายุ่งกับเกลนนะ แล้วเขาก็พุ่งตรงเข้าไปหาเธอ เขาชนเธอลงกับพื้นอย่างรุนแรง เดฟพยายามกันไม่ให้เธอเข้าถึงตัวเกลนได้ เขาลุกขึ้นยืนในขณะที่เธอยังนอนกองอยู่กับพื้น และตวาดเสียงใส่ว่า โดนคนอื่นมาแกล้งแบบนี้มันไม่สนุกด้วยใช่ไหมล่ะ แล้วก็เดินจากไป เดฟเป็นเด็กชายที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งที่ฉันเคยพบเจอมาเลยล่ะ และแม้ว่าในฐานะคุณครูพี่เลี้ยง ฉันควรจะลงโทษที่เขาพุ่งตรงเข้าไปจัดการกับเด็กหญิงคนนั้น แต่ฉันกลับแกล้งทำเป็นไม่สนใจ ตอนที่เธอวิ่งร้องไห้โฮเข้ามาหาฉัน แล้วบอกให้เธอไปนั่งสงบสติอารมณ์ตรงโต๊ะปิกนิก ก่อนจะหมดวัน ฉันเรียกเดฟมาพูดคุยด้วย แล้วบอกเขาว่าเขาเป็นเพื่อนที่ดีกับเด็กคนอื่นๆมากๆ และให้สติกเกอร์เป็นรางวัล ฉันยอมรับว่าฉันเป็นครูพี่เลี้ยงที่แย่มากในเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ แต่ฉันก็ภูมิใจในตัวเด็กชายตัวน้อยๆคนนั้นมาก ที่ออกตัวปกป้องเกลนและให้บทเรียนสำคัญกับเจ้าหนูจอมวายร้ายคนนั้น